ทักทายตอนเช้าครับ ตอนนี้ห้องกะ จะลงไป ยามตุ่มแล้วนี่กับอีโดง โอเค เดี๋ยวจะพากันอยู่ห้วย หลังจากใส่มาคืนหนึ่งจะเป็นไหน ไป
คอยรับชม
ติดตามกับทีมงานเฮา <laughs> เป็นไหน
แล้วก็เจ้าไปเอาอย่างนั้น
เดี๋ยวฟื้นครับเขาจะเอา ลาบไก่ โอเคครับประกันอยู่ห้วยครับ
เหมือนกับใหญ่ๆนะ สวนใหญ่ๆ
นี่ครับทุกคนครับ นี่คือบรรยากาศที่เขาย่างลงไป ห้วยตรงเนี้ย ทุ่งท่านตะวัน
กำลังบาน
เนาะโอ้งามอยู่ ทางนี้ก็จะเป็น ผักหัวน้ำตาล ทางนั้นก็เป็นห้วย คนคือพิกัดเป้าหมายที่เขาจะไปเอาตุ่ม โอเค เดี๋ยวเจอกัน ทุกคน มาถึงห้วยแล้ว ถึงพิกัดที่ห้อย ใส่ตุ่มแล้ว
หมดเลยวะ
มาแล้ว ในข้างในเนี่ย นี่เขาเนี่ยได้ปะนี่
นี่เริ่มส่องเขานะ
นี่ เออ นั่นน้ำ เพื่อเครื่องพร้อมเจ้า
อันกับดักไอ้เขมิ้นไหม
น้ำ
เดี๋ยวครับถึงเวลาแล้ว
ตอนเช้าเป็นแบบ อุ้ยผมน่าเอาเบ็ดเอาเหนียวลงมามันดึกอยู่นี่ตอนเช้า
อุ้ยปลาหลายแต่ว่า
หลายเด้อ
มันเข้าคักหรือบ่
อุ้ยเสียงดินดูตึ๊บๆเลยมันนั่นวะ พูดน่ะเสียงดินดูรับดูรับ
โอ้ยดึงหุ่นมาได้ดอกเลย
ฮะ
ดึงมาได้
อะไรวะ
มีตกน้ำเลยถือโทรศัพท์ไปเนี่ย
ลุ่นเลย ลุ่นนะ ลุ่นแล้วครับพี่น้องครับ ลุ่นนะครับลุ่นน้ำกัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมตกมาน้ำได้นี่ เอาละครับทุ่มเทมากครับพี่น้องครับ เอาละครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ไหน เต็มปลาเต็ม ปลาเต็มกุ้งอุ้ยอุ้ย
โอ้โหเต็มเลย
อุ้ยปลาเรื่องกุ้งวะ ได้เยอะได้เยอะ เฮ้ย
โอ้ยเปียกย่อยห่างเลย
ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้วครับ
โอ้ยว่าที่บ่เปียก โอ้หนามทั้งนั้น
ไหน โอ้ยเข่าอีหลีว่ะ ซิ่วหน่อยทำไมก็ยังรุ่นหน่อยวะเฮ็ดไดบัดนี้
นี่แล้วเราต้องการไส้นี่แหละ
เด้ ไม่กุ้งบ่มีเลยมีแต่ซิ่วว่ะ
ซิวน้อยเขาดีแล้ว
ผมบอกแล้วว่าต้องเจาะไอ้เจาะรูให้น้ำออก ปิดพัดเทิงนี่เห็น แล้วระวังระวังข้างล่างคุณ มีหลายหูเกินเห็นไหนปะน้ำจะออกวะ
ที่ออกหน่อย
เที่ยว ไอ้เรื่องคนงานว่า
บุญดินออกนี่
ไหนเอาไว้ ปิดดีๆนี่ติล่ะ รุ่นนี้ต้องเอาไปเฮ็ดไอ้สมพหน่อยเนาะ โอเคเด้อนี่ถือว่าประสบความสำเร็จเด้อนี่ เห็นปะ
หลายๆอันนึงเป็นถังเหรอ
คืนหนึ่งก็ซ้ำมือหนึ่งหมดแล้ว เพราะว่าใส่ตั้งแต่
<laughs> เนาะจะใส่แต่เศร้าเนาะ
10 โมงบ่11 โมงตอนเรามาใส่
แต่ว่ามันเข้ามาที่เขาจะเอามาเลี้ยงนี่
โอเคครับ นี่แหละผลงานเอาโทษทีไว้
เอาละครับเราก็จบคลิปกันเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
วันหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ ไปทำเพิ่มก่อนหมด
โอเคประสบความสำเร็จ ฝากไว้ครับกับทีมงาน สบายดีเมืองอุบลเฮา <laughs> หาอยู่หากินแบบธรรมชาติครับ ลำห้วยในสเปน วิถีชีวิตแรงงานไทย โอเคไป
ไป
กลับ
โอ้หนักจริงเลยกู
<laughs> น้ำเต็ม
โอ้ย ผลงาน
กลับบ้าน
ได้แล้วกลับบ้าน พบกันใหม่เสาร์หน้า
โอเค
อาทิตย์หน้านะครับ
ไป
บ๊ายบาย ไปก่อนเดี๋ยว
ไปก่อน เดี๋ยวผมแยกอะไรน้ำคนไป